สวยๆนะครับ นี่ นี่แม่จงเมียน นี่ครับมาแล้ว สวยๆตอนนี้ก็มาหอดหน้างานแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลงเบ็ดได้ดีกว่า นะ จะเบ็ดมา เรียบร้อยครับนี่เดี๋ยวสิมาลองเงียที่เรามักไว้ สิเป็นจั่งใดมื้อนี้หมายใหม่นะครับบ่เคยลง หม้องนี้บ่เคยลงนะครับครั้งแรกเลยเบิ่งสิเป็นจั่งใดเข้าบ่ มื้อนี้เปลี่ยนหมายนะครับมันเขาเจ้ามาตึกแห โอ้แล้วก็ ตะข่ายของเต็มเลย ตึกแหอยู่นี่ เจ้าจอบบอลอยู่ เปลี่ยนหมาย ไปลองไปหม้องเก่าครับหม้องเก่าน่าจะมีคนหนึ่งแต่ว่าเขาเจ้าน่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเขาน่าจะลงได้ บ่มีหม้องลงเลยนะครับโอ้ยคน วันศุกร์เลยนี่คนเต็มหมดเลยไหม จั่งใดวะ เบิ่ง คนเต็มหมดเลยเออวันศุกร์เลยนี่ เหตุการณ์เหตุงานบ่ บ่มีหม้องลงนะครับอังกันเลย ขี่รถวนอยู่นี่รอบที่สองรอบที่สามแล้ว เฮา เฮาไปคลองไอ้ เรือนจำดีกว่าครับน่าจะมีที่ว่างสำหรับเรา น่าจะมีนะ หม้องนี้มันเต็มเบิดไหม หม้องห่มๆนะครับหม้องแบบ ห่มๆแน่นอนมันบ่มีไหม เราบ่ได้เตรียมไอ้อุปกรณ์กันแดดมานำเลยบ่อยากอยู่แดดปานใดสู้แดดบ่ไหว โอ้ย ไปเดี๋ยวไปเบิ่งสิได้หม้องใดเต็มเบิดคุหม้องเลย วันอิหยังวะวันศุกร์เลยนี่ ได้หม้องแล้วครับ เลยมาหน่อยหนึ่ง เป็นเส้นคลองด่านนะครับ โอ้ เต็มเบิดมาเลยไหม โอ้เซ็งขนาดเลย หม้องนั้น กำลังว่าสิตกปลาเขาเจ้าไปตึกแหไปทอดแหก็เลยโอ้ ก็เลยถอยเลยครับเลยบ่บ่อยู่หรอก อ่ะ ลองเบิ่ง เบิ่ง นี่ครับหม้องมา คลองนั่นน่ะคลองส่งน้ำ นี่ผมอยู่ใกล้ๆกันครับ คลองคือกัน เดี๋ยวเบิ่งว่าสิ สิเป็นจั่งใด หม้องนี้คนนั่งคู่เสาร์คู่อาทิตย์นะ บ่เคยพลาด บ่รู้ว่า แบบใด เดี๋ยวครับ สิไปลง หมายแรกครับ ชาสิลงไปได้จนสิบโมง โอ้ยมันสวย จนสิได้เวลากลับบ้าน โอ้แต่ไปบ่อร้างนี่ก็ได้ลงโดนแล้วได้ได้หลายแล้วบัดนี้ นี่ต้อง <laughs> มานั่งโอ้ยขี่รถวนอยู่สองรอบสามรอบครับ บ่ได้หม้อง หาหม้องลงบ่ได้ ไปลงเบ็ดกัน
หมายนี้เป็นหมายที่สองครับที่เราย้ายมา หมายแรกก็คือคลองส่งน้ำใกล้ใกล้กันนะครับ หยิบมาหน่อยเดียว
มาแล้ว
ปัญหาก็คือมันเต็มเบิดแล้วครับ
แรก
บ่มีร่มอยู่เราบ่ได้เตรียมร่มมา
มาแล้วครับตัวแรก ใส่ปลาข้อง
ก็เลยต้องมาหาที่ร่มร่ม มาหม้องนี้แล้วปลาบ่กินครับ ย้ายหมายอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับเราก็ได้มาหมายที่สองแล้ว ได้ไม้สองแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่ง ตอนนี้อยู่คลองคลองไอ้ คลองยังก็ คลองเรือนจำนะครับ สามไม้ภายในมือเดียว <laughs> จังบ่ บ่มีหมูลง มื้อนั้นบ่ได้เก็บเบ็ดนะครับแล่นรถมาบักอย่างแฮงเลย เบ็ดของกันพุ่น ลุมอุ้มอยู่ สิลงได้บ่ มีหลังเดียวที่บ่ของหมู่ เบิ่งลงมากัน มีหลังนี้บ่ของหมู่ นอกนั้นของกันครับพันลุมอุ้มเลย อุ้ยสวะหลายเนาะ จะตีแปลกไหม น้ำลงเลย เบ็ดของกันเดี๋ยวปลดเบ็ดกันครับแป๊บนึง ใส่สวยนะครับ นี่ <laughs> นี่แม่จังแมน นี่ครับมาแล้ว สวยๆ ไป พึ่งมะหอยครับถิ่มเบ็ดลงมากินเลย มาแล้ว โอ้ ใส่บ่ใหญ่ครับ มันสวะมากเลยมันตกปลาบ่ได้เลยมันเอากุ้งเอาเบ็ดขึ้นมันครับ เพิ่งได้ลงไม้รอบสองครับสวะหลายมื้อนี้ โอ้ครับ ก็คือ ว่าวนะครับ มื้อนี้บ่มีคนได้ปลาเขาเจ้าว่า สวะหลายมันล่มล่มปลาบ่กิน ไปเอาเด้อ ปลาบ่ค่อยเข้าปลาว่อน โอ้ย มึงดิล่ะ สวะดึง เฮ้ย สวะดึงเบ็ดไป พุ่นดึงไปพุ่น โอ้ย บ่ได้แล้ว สวะมันดึงหลายไหม สวะหลายโพด เดี๋ยวมารอเบิ่งนี่ครับอีก ไม่นี่ก็สิเมียแล้วครับบ่คือดอกสวะหลาย เดี๋ยวรอไป วันหยุดเลยดีกว่าครับบ่อร้าง ขาว เพี้ยนนะครับ โอ้สวะหลายแฮง หลายโพด ดึงขั้นไปเลย ไปครับบ่คือหรอก ง่ายสามหม่องครับบ่ได้จักหม่อง ได้อยู่แต่ว่า หม่องเนี่ยเขาอยู่แต่ว่า สวะหลายครับ สวะบ่ได้ เปลี่ยนเบ็ดเลยดีกว่าครับ เบิ่งคันนี้ เบิ่งพุ่น สวะ นี่ก็สวะเบิ่งปลาติดเลย โอ้สวัสดีหมด โอเคครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก็นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ บ่อธรรมชาติเป็นแบบนี้แหละครับ สามบ่อมื้อนี้คลองส่งน้ำ คลองด่านแล้วก็คลอง คลองด่านคลองไม้ส่วนไอ้เรือนจำนะครับ ในปลาอยู่ ในสามตัว ยังไงอยู่เด้ แผ่บ่ ตายเสมอไปนะครับเอาสิปล่อยแล้วมันนี้นะ ให้อภัยก่อน ให้อภัยก่อนเลยมาปล่อย เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับบาย